วันที่ไม่เช้าแล้วเนาะบ่ายแล้วเนาะ เริ่มบ่ายวันที่2มกราคม 2568 นะคะทุกคนเนาะ ค่ะขณะนี้ก็ป้าบัวก็คิดว่านะทุกท่านก็คงจะ บางท่านก็อาจจะพักผ่อนเนาะอยู่กับบ้านบางท่านก็อาจจะ ออกไปทำบุญเนาะณขณะนี้ป้าบัวก็ อยู่ที่บริเวณวัดพิชย ญาติการามวรวิหารค่ะทุกคนค่ะป้าบัวก็มากราบพระจริงๆ ป้าบัวไม่ได้ตั้งใจมาที่วัดนี้นะคะ ตั้งใจจะไปวัดอนงคารามค่ะ พอไปที่วัดอนงคารามเนาะเสร็จแล้วก็มี น้องคนหนึ่งเขาบอกว่าที่วัดพิชย ญาติการามเนี่ยนะคะก็มีอะไรสวยๆเยอะคุณช่วย ได้ไม่ค่อยได้ยินเหรอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวป้าบัว หายไปไหนไม่รู้ ฮัลโหลได้ยินไหมคะ เดี๋ยวบวกเสียงก่อน ได้ยินไหมคะ ได้ยินไหม คุณช่วยได้ยินไหมคะ ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามา เป็นกำลังใจให้เนาะ แป๊บหนึ่งเนาะ คุณบุญช่วยแก้วใจบุญเนาะขอบคุณมากๆเลยนะได้ยินไหมคะได้ยินเสียงไหม คุณบุญช่วยคะได้ยินเสียงไหมคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะกำลัง ได้ยินไหมคะ นี่ก็เร่งจนสุดแล้วพี่โฉมสวัสดีค่ะพี่โฉมได้ยินเสียงบัวไหมคะ ได้ยิน สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกท่านเนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะตอนนี้ป้าบัวก็อยู่ที่วัดพิชย ญาติการามเนาะหรือที่ชาวบ้านเขาเรียกกันก็คือเรียกกันว่าวัดพิชัยญาตินั่นเองค่ะทุกคนเนาะค่ะป้าบัวก็ ไม่ได้รู้จักวัด นี้นะคะไม่ได้ตั้งใจมาเนาะพูดตามตรงก็คือว่าตั้งใจจะไปที่วัดอนงคารามค่ะทุกคนเนาะ วัดอนงคารามก็พอดีพอไหว้พระเสร็จนะคะ ที่วัดอนงคารามนะคะก็มีน้องคนหนึ่งเขาบอกว่าที่วัดพิชัยนี้นะคะก็มีเจดีย์สวยนะคะก็ให้ลองมาแวะชมเนาะป้าบัวก็เลย ข้ามถนนมาคนละฝั่งเนาะค่ะ ได้ยินเสียงป้าบัวอยู่เนาะนี่พยายามพูดเสียงดังๆแหละ นะคะ ได้ยินเสียงอยู่เนาะคือป้าบัวเมื่อคืนนี้นอนที่ สมุทรปราการนะคะนอน ไปเคาน์ดาวน์ที่สมุทรปราการค่ะทุกคนเนาะ เสร็จแล้วก็ เช้าก็ตื่นสายหน่อยก็เลยนัดกันกับเพื่อนนะคะว่าเราจะมากราบ พระแก้วขาวที่วัดอนงคารามค่ะทุกคนเนาะ ป้าบัวก็เลยนั่งรถไฟฟ้าค่ะนั่งรถไฟฟ้า BTS นะคะจาก สถานีสายลวดเนาะ ที่สมุทรปราการแล้วก็มาลงที่สถานีสยามนะคะจากสถานีสยามป้าบัวก็ต่อรถไฟฟ้าสายสีเขียวอ่อนนะคะที่จะไปบางหว่าเนาะแล้วก็มาลงที่สถานี วงเวียนใหญ่ค่ะขอบคุณคุณรัตนาพรเนาะได้ยินไหมคะได้ยินเสียงป้าบัวอยู่เนาะ ก็มาลงที่สถานีวงเวียนใหญ่เนาะทีนี้จากสถานีวงเวียนใหญ่นะคะที่จะ มาโรงเรียนศึกษานารีเนาะ Happy New Year ค่ะ Happy New Year ทุกคน ผู้หญิงจับกระเป๋าสีดำคืออะไรอ่ะ ขอบคุณค่ะคุณผู้หญิงจับกระเป๋าสีดำคืออะไรเนาะ <laughs> ก็ทักทายคุณแม่ขอบคุณนะคะ เสร็จแล้วก็ป้าบัวก็นั่งรถเมล์เนาะรถปอ82นะจากวงเวียนใหญ่ก็มาลงตรงเนี้ยค่ะตรงหน้าโรงเรียนศึกษานารีนะคะแล้วก็เดินข้ามสะพานลอยเข้ามาเนาะแล้วเราก็ไปกราบสักการะพระแก้วขาวค่ะ ที่วัดอนงคารามนะคะซึ่ง พระแก้วขาวนี้ป้าบัวตั้งใจจะไลฟ์สดตอนที่กราบให้ฟังให้ทุกท่านได้รับชมเนาะแต่ปรากฏว่าคนเยอะมากเนาะมันก็ไม่เหมาะสมที่จะไปไลฟ์สดเนาะป้าบัวก็เลยเล่าให้ฟังอย่างนี้นะคะทุกคน พระแก้วขาวเนี่ยก็มีหนึ่งเดียวนะคะหนึ่งเดียวที่วัดอนงคารามเนาะ และก็ ทางวัดน่ะเก็บไว้มิดชิดเลยนะคะทุกคนจะเปิดให้ประชาชนเข้าสักการะได้ปีละสองวันเท่านั้น วันแรกก็คือวันที่1มกราคมของทุกปีนะคะทุกคนท่านใดที่อยู่แถวแถวกรุงเทพเนี่ยก็สามารถที่จะมาได้เนาะ เขาเปิดให้เข้าสักการะตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาวันนี้เท่านั้นนะคะวันที่1มกราคมของทุกปีเนาะและก็อีกครั้งหนึ่งก็จะเปิดให้สักการะ ในวันเข้าพรรษาค่ะทุกคนเนาะป้าบัวก็เพิ่งทราบ พอทราบปุ๊บเราก็เข้าไปค้นหาใน Google เนาะโอ้โห ไม่ธรรมดานะคะเดี๋ยวป้าบัวจะทำคลิปให้ทุกท่านได้รับชมเนาะถ่ายคลิปไว้อยู่ค่ะเนาะ ทีนี้ก็เลยเล่าให้ทุกท่านฟังนะคะเผื่อว่ายังพอมีเวลาเนาะตอนนี้ก็ 12 นาฬิกากว่าๆเนาะท่านใดที่อยู่แถวแถวกรุงเทพก็อาจจะมาทันเนาะกรุงเทพธนบุรีนะคะเนาะก็ พระแก้วขาวนะคะพอเข้ามาก็จะมีเจ้าหน้าที่บอกเลยนะคะแต่บอกเลยว่าวันนี้คนเยอะมากนะคะทุกคน คนแบบรอคิวยาวเหยียดนะคะก็ต้องค่อยๆค่อยๆทยอยกันเข้าไปเพราะว่าที่ประดิษฐานของพระแก้วขาวนั้นนะคะ ห้องก็ไม่กว้างนะคะห้องเล็กๆเนาะแล้วก็เป็นกุฏิของท่านเจ้าอาวาสเนาะแล้วก็ คนก็ขึ้นลงขึ้นลงตลอดเลยนะคะทุกคนเนาะ คุณยายโฉมขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านเนาะขอบคุณ14ท่านเนาะที่อยู่กับป้าบัวณขณะนี้เนาะตอนนี้ป้าบัวอยู่ที่ วัดพิชย ญาติการามหรือวัดพิชัยญาติเนาะ เดี๋ยวป้าบัวจะเล่าประวัติของวัดพิชัยญาติให้ฟังเนาะ วัดนี้เขาบอกว่าเป็น พระอะไรนะพระอารามหลวงชั้นโทเนาะ เดิมเนี่ยเป็นวัดร้างทีนี้ก็สมเด็จเจ้าพระยามหาพิชัยญาติหรือนามเดิมก็คือทัดบุญนาคนะคะ เมื่อครั้งที่ท่านดำรงยศเป็นพระยาศรีพิพัฒน์ รัตนราชโกษาเนาะก็ได้มาปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่เมื่อปีพ.ศ. 2384 ในสมัยของรัชกาลที่ 3 เนาะ เนื่องจากอยู่หลายลำจึงได้หาซื้อวัสดุต่างๆนะคะในการก่อสร้างมาจากจีนเนาะถาวรวัตถุที่ก่อสร้างขึ้น จึงมีลักษณะ สถาปัตยกรรมแบบจีนค่ะทุกคนเนาะท่านใดที่สนใจสถาปัตยกรรมแบบนี้นะคะก็มาชมได้สวยงามมากๆเนาะเดี๋ยวป้าบัวจะพาทุกท่านชมจากด้านหน้าเนาะเพราะว่าเข้าไปด้านในก็ไปไลฟ์สดมันก็น่าจะดูไม่เหมาะสมนะคะทุกคนเนาะค่ะเดี๋ยวป้าบัวพาชมจากบริเวณด้านหน้าตรงนี้แต่มองเข้าไปก็จะสวยนะคะทุกคนเนาะค่ะก็ ขอขอบคุณทุกท่านเนาะที่แวะเข้ามา 13 ท่านณขณะนี้นะคะ เดี๋ยวพอดีป้าบัวเห็นมีรูปปั้นไม่ทราบรูปปั้นของใครอยู่ด้านหน้าเนาะเดี๋ยวป้าบัวพาทุกท่านไปชมนะคะ แล้วก็จะมองเข้าไปก็จะเห็นวัดทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคนเนาะ เดี๋ยวเรามาอยู่ด้านหน้ากันซ้ายมือนู่นที่เห็นไกลๆนู่นนะคะ ก็จะเป็นโรงเรียนศึกษานารีนะคะ ทุกคนเนาะ แล้วก็เราก็เดินข้าม สะพานลอยมาแล้วก็มาตรงนี้นู่นฝั่งตรงข้ามนู่นจะเป็นวัดอนงคารามค่ะอ๋อนี่คือรูปปั้นของ สมเด็จ พระยาบรมมหาพิชัยญาติทัตบุญนาคนะคะผู้สถาปนาวัดพิชัย ญาติการามวรวิหารนะนี่นะคะแล้วนู่นก็จะเป็น พระพุทธรูปนะคะยกมือขึ้นยกพระหัตถ์ขึ้นสองข้างเนาะ แล้วก็จากตรงนี้มองเข้าไปเนี่ยค่ะเป็นเจดีย์สวยมากค่ะทุกคน เนี่ยค่ะเป็นเจอาจจะย้อนแสงหน่อยเนาะเนี่ยเป็นเจดีย์สององค์เนาะอยู่ประมาณอย่างนี้นะแล้วก็ทางเข้าก็จะเป็น ประมาณนี้นะคะ ข้างในมีที่จอดรถค่อนข้าง เยอะพอสมควรเนาะ แล้วก็เขาด้านหน้านี่ค่ะโอ้ไมตี้สวัสดีปีใหม่ด้านหน้าของเนี่ยเขาก็จะมีแผนผังเนาะบอก เนี่ยค่ะเป็นแผนผังบอกวัดว่า จะไป สักการะอะไรตรงไหนนะคะมีพื้นที่เท่าไหร่เนาะอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวป้าบัวให้ชมเนาะ เดี๋ยวพาชมสักเล็กน้อยเนาะเนี่ยค่ะ น่าจะทำใหม่เนาะเพราะว่าพื้นเดิมเนี่ยเหมือนต่ำนะคะ แล้วก็ ยกพื้นถนนขึ้นมาสูงเนาะอาจจะน้ำท่วมแหละป้าบัวว่าเนาะนี่ค่ะก็จะเดี๋ยวพาเข้าไปนิดนึง นู่นนะคะทุกคนเห็นไหมคะเจดีย์ สวยงามมากเลยค่ะ สวยมากๆค่ะทุกคน นี่ป้าบัวแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ วันนี้คนมาก็ ค่อนข้างเยอะแต่ก็ไม่เยอะสักเท่าไหร่เนาะเนี่ย เจดีย์นะคะเนี่ยที่เจดีย์สององค์ที่เห็น นะคะเนี่ยเจดีย์สององค์แล้วก็มีเจดีย์อยู่ด้านหลังอีกนะคะตรงกลางแล้วก็มีเจดีย์ข้างๆสององค์นะคะ เนี่ยค่ะวัดพิชัยญาติการามเนาะ หรือที่ชาวบ้านเราเรียกกันว่าวัด พิชัยญาตินะคะทุกคนเดี๋ยวป้าบัวขออนุญาตนั่งตรงนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟัง นิดนึงเนาะ นี่แหละค่ะก็จะเป็นประมาณนี้สวยมาก สวยมากค่ะทุกคนวัดข้างในสวยนะคะแล้วก็ที่ป้าบัวเดินชมนะคะทุกคน ที่เดินชมแล้วก็จะ มีงานศิลปะเนาะเป็นศิลปะแบบจีนสวยค่ะถ้าใครที่ชอบงานศิลปะเนาะก็แวะเข้ามาขอบคุณคุณยายโฉมขอบคุณไมตี้เด้อเนาะ เดี๋ยวถ้าใครไม่ทั่วไม่ถึงก็อย่าว่ากันเด้อทุกคนแล้วก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะพระบรมสารีริกธาตุให้เราเข้าไปกราบสักการะเนาะแล้วก็มีอะไรนะเป็นซุ้มต่างๆนะคะทุกคนเนาะสามารถเข้าไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วแต่ความเชื่อของเราเนาะเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านนะคะ นอกจากนี้เนาะก็จะมีพระรูปปั้นนะคะเขาเรียกอะไรเรียกพระบรมราชานุสาวรีย์เหรอหรือเป็นภาษาบ้านเราก็คือรูปปั้นนั่นแหละค่ะของพระมหากษัตริย์ผู้มีคุณต่อประเทศไทย3พระองค์เนาะก็มีสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแล้วก็สมเด็จพระปิยมหาราชอยู่ด้านในนะคะทุกคนเนาะ นะคะแต่แล้วก็ด้านบนเจดีย์สูงๆเมื่อกี้ที่ป้าบัวถ่ายให้ชมนั้นนะคะก็ค่อยๆปีนขึ้นไปนะทุกคนปีนบันไดขึ้นไปทีละชั้นทีละชั้น ขึ้นไปเบื้องแรกปุ๊บเราจะไปเจอพระพุทธรูปนะคะหันพระพักตร์ออกสี่บานประตูนะสวยมากทุกคนเนาะแล้วก็จะมีทางขึ้นไปอีกก็จะ ไปกราบสักการะพระพุทธบาทสี่รอยตรงนั้นนะคะตรงพระพุทธบาทสี่รอยนั้นนะคะ เราก็จะมองเห็น วิวของวัดน่ะสวยมากค่ะทุกคนเนาะพอดีป้าบัวข้างในเขาก็แบบเดินจงกรมอะไรกันต่างๆเนาะแล้วก็เป็นเงียบๆเนี่ยป้าบัวก็เลยไม่กล้าไปไลฟ์ตรงนั้นโอ้ครูโยขอบคุณค่ะครูโยสวัสดีปีใหม่ค่ะวันนี้ป้าบัวพามา วัดพิชัยญาติการามเนาะ ครูโยนะคะสวยมากแต่ว่าจริงๆป้าบัวไม่ได้ตั้งใจมาที่วัดนี้นะคะเป็นความบังเอิญที่โชคดีมากๆเลยที่ได้เข้ามาเนาะป้าบัวตั้งใจจะมากราบ พระแก้วขาวนะคะพระแก้วขาวที่วัดอนงคารามซึ่งอยู่ฝั่งตรงกันข้ามนะคะทุกคนเนาะเนี่ยฝั่งตรงกันข้ามกับวัดพิชัยเนี่ยแหละค่ะเนาะ ซึ่ง พระแก้วขาวนี้นะคะก็เปิดให้กราบสักการะเพียงปีละ2วันเท่านั้นนะคะวันแรกก็คือวันที่1มกราคมของทุกปี นะคะตั้งแต่เวลา 9 โมงถึง 4 โมงเย็น 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นเนาะส่วนอีกวันหนึ่งก็คือวันเข้าพรรษาเนาะทีนี้ป้าบัวก็ไม่แน่ใจว่าเข้าพรรษาจะได้มีโอกาสมาหรือเปล่าเนาะวันนี้แบบยังไงก็ต้องมาให้ได้ก็เลยตั้งใจมาที่วัดอนงคารามค่ะทุกคนเสร็จแล้วก็มีคนบอกว่าที่วัดพิชัยเนี่ยสวยมากเลยให้ลองเข้ามาดูโอ้พอเข้ามาแล้วก็สวยจริงๆค่ะทุกคนท่านใดที่มีโอกาสเนาะก็แวะเข้ามา มาชมสถาปัตยกรรมแบบจีนนะ หรือก็มากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้เพื่อความเป็นสิริมงคลในวันขึ้นปีใหม่นะคะทุกคนค่ะป้าบัวขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านเนาะที่แวะเข้ามาก่อนอื่นเนาะป้าบัวขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจเนาะที่มอบให้ป้าบัวตลอดมาตั้งแต่เริ่มทำช่องเนาะ จนกระทั่งมาถึง ปลายปีเนาะปลายปี 67 นะคะจนมาถึงต้นปี 68 นะคะตอนนี้ป้าบัวก็มีผู้ติดตามถึง 8,000 กว่าคนแล้วป้าบัวก็ดีใจมากก็ขอบคุณ ทุกๆ Subscribe นะคะที่กดให้ป้าบัวนะคะขอบคุณมากๆเลยเนาะแล้วก็ อีกอันหนึ่งที่ป้าบัวดีใจก็คือได้รู้จักกับเพื่อนๆญาติสนิทมิตรสหายต่างๆเนาะที่แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจเนาะทั้งท่านที่ทำช่อง YouTube แล้วก็ไม่ได้ทำช่อง YouTube เนาะก็แวะเข้ามาให้กำลังใจป้าบัวเรื่อยๆป้าบัวก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็ตั้งใจว่าจะแบบนำเสนอสิ่งดีๆตลอดไปนะคะทุกคน แต่ว่าในปีใหม่เนี้ยปี จวนอ๋องมาเหรอจวนอ๋องสวัสดีปีใหม่แต่ว่าในช่วง ปีนี้นะคะอาจจะแบบ ลดการทำคลิปลงเล็กน้อยเนาะเพราะว่าป้าบัวไปผ่าตัดตามาสองข้างเนาะ ซึ่งการผ่าตัดตาเนี่ยหมอก็บอกว่าก็อย่าใช้สายตาเยอะเนาะอย่าใช้สายตาเยอะ แล้วก็พยายามที่เวลาออกไปไหนอยู่ไหนก็ให้ใส่แว่นอย่างเงี้ยแหละค่ะอยู่บ้านก็ต้องใส่แว่นนะทุกคนแว่นเนี้ยทั้งกันฝุ่นทั้งกรองแสงนะคะทุกคนเนาะป้าบัวก็อาจจะมาพบปะทุกท่านเป็นระยะระยะนะคะเพื่อไม่ให้เราลืมกันเนาะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะแล้วก็ขออวยพรให้ทุกท่านประสบแต่โชคดีนะคะมีความสุขคิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการตลอดปีใหม่และก็ตลอดไปด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมเนาะอย่าลืมป้าบัวเด้อบัวบุษบง story นะคะสำหรับไลฟ์นี้ก็ขออนุญาตลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคนเดี๋ยวจะ ให้ท่านได้ชม ความงดงามของวัดพิชัยอีกหนึ่งรอบเนาะเดี๋ยวเข้าไปอยู่แต่อยู่ด้านนอกนะทุกคนนะ เนี่ยค่ะตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าเนี่ยค่ะแล้วก็เนี่ยมี เจดีย์สององค์ เนี่ยค่ะเจดีย์สององค์เนี่ยนะคะแล้วก็จะมีเจดีย์องค์กลางนู่นนะคะสวยมากทุกคนเนาะแล้วข้างในเนี่ยจะมีพระเยอะมากๆเลยค่ะพระพุทธรูปปางต่างๆเนาะแล้วก็ตรงกลางตรงนี้จะเป็นสมเด็จโตนะคะสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีเนาะเนี่ยค่ะประชาชนก็กำลังกราบสักการะบูชามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่เคารพนับถือของชาวพุทธเยอะแยะนะคะตรงนี้เนาะค่ะก็ขอบคุณค่ะสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะป้าบัวก็ขออนุญาต ลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคนบ๊ายบายทุกคนค่ะมีความสุขทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะไปละ